ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพระ แรมแปดค่ำ เดือนหนึ่ง ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณจะได้ทำงานใหญ่ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของตัวคุณเองและคนรอบข้าง มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า และคุณเอาจริงเอาจัง มุ่งมั่นที่จะทำให้ได้อย่างที่ใจหวัง และวันนี้เป็นวันที่ความสำเร็จในงานเป็นรูปธรรมขึ้นมา สำหรับคนที่กำลังร่ำเรียน วันนี้จะเป็นวันที่จะประสบความสำเร็จ เรียนจบ หรือได้ความสำเร็จสมกับความพยายาม การเงิน การเงินลื่นไหล เข้ามาก จ่ายมาก แต่ก็ถือว่าคล่องมือและโดดเด่น คุณบริหารการเงินได้ดี แต่ก็ควรระวังความรอบคอบด้านบัญชีไว้ด้วยนะคะ งานที่เกี่ยวกับการวิ่งเต้น แฟรนไชส์ต่างๆ ทำเงินได้มากเป็นพิเศษ ทั้งยังได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ทางด้านการเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้คุณเป็นเจ้าบุญทุ่ม จึงได้รับความรักกลับมาอย่างท่วมท้นเช่นกัน คุณดูแลครอบครัวและคนรักของคุณเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดจะคบใครก็ต้องเสียสละและช่วยเหลือเขาจึงจะได้ใจเขามาครอง สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณมีพลังมาก ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็จะกระตือรือร้นและทำอย่างมุ่งมั่นจนสำเร็จ ยิ่งหากต้องแข่งกับใคร คุณจะยิ่งชอบใจและต้องการเอาชนะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะก้าวหน้าเป็นพิเศษในวันนี้ค่ะ การเงิน คุณหาเงินได้หลายทาง แถมยังคล่องแคล่วในการบริหารเงิน จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าจะจับงานใดก็จะทำเงินได้และโดดเด่นอีกด้วย แต่วันนี้คุณจะใช้เงินเยอะ เพราะติดนิสัยมือเติบ ชอบช่วยเหลือคนและซื้อของแบบไม่คิดถึงราคา แต่อย่างไรการเงินก็ยังคล่องมือดีไม่สะดุดค่ะ ความรักและครอบครัว คุณและครอบครัวจะมีความสุข สนุกสนานร่วมกัน เด็กๆในครอบครัวจะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคน คนโสดอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจ แต่มักจะเป็นรักแบบฉาบฉวย ชอบชอบกัน มองมองกัน สัมพันธ์อาจไม่ยืนยาวนัก แต่ก็จะมีความสุข หวานชื่นหัวใจดีค่ะ สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า สีน้ำตาล เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้คิดอะไรไม่ออก รู้สึกสมองตันๆ ยิ่งงานที่บีบคั้น เร่งรัด จะยิ่งทำให้คุณสมองตื้อ ซึ่งมีเกณฑ์จะเสียงานได้ ขอให้ระมัดระวังการถูกสอบสวน หรือเกิดคดีความในงานได้ การเงิน คุณคล่องแคล่วในการบริหารเงิน ใช้คนเป็น และทำเงินได้มากกว่าคู่แข่ง วันนี้คุณจะมีเสน่ห์การเจรจา ได้รับความนับถือและเชื่อฟัง งานที่เกี่ยวกับวิชาการ และงานที่ใช้ความสามารถในการบริหาร จิตวิทยา หรือแม้แต่นักพยากรณ์ จะทำเงินได้มากในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักระหว่างคู่รักจะเกิดความเบื่อหน่าย อาจต้องห่างกันชั่วคราว หรือต้องจากกันด้วยความเข้าใจ บางคู่อยู่ด้วยกันเพื่อลูกและหน้าตาทางสังคมเท่านั้น แต่ความรักจืดจางแล้ว ส่วนคนโสด คุณไม่สนใจที่จะให้ความสำคัญเรื่องรักสักเท่าไหร่ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณคิดจะขยายธุรกิจออกไป อาจไปไกลถึงต่างประเทศ จะมีการทำสัญญาตกลงร่วมหุ้นกันระหว่างบริษัท หรือระหว่างเพื่อนสนิท และคุณมองเห็นอนาคตที่ดีของธุรกิจใหม่นี้ คนค้าขายมีเกณฑ์ได้รับออเดอร์จากต่างประเทศ หรือได้สั่งสินค้าจากต่างชาติ การเงิน คุณเคี่ยวพอสมควร ไม่ยอมเสียเปรียบใคร แต่ก็ไม่เอาเปรียบใครในเรื่องเงิน วันนี้หาเงินได้มาก ถึงจะไม่ได้เงินมาอย่างง่ายๆ แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่หวัง หรือตามยอดที่ตั้งเป้าเอาไว้ แถมยังมีวินัยที่ดีในการใช้จ่ายเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณหมางเมินกับคนในครอบครัว ทั้งที่คนในครอบครัวใส่ใจ ห่วงใยคุณเป็นอย่างดี ให้หันกลับมาดูแลหัวใจคนใกล้ชิดบ้างนะคะ ส่วนคนโสด ตั้งสเปคไว้สูง ทั้งที่มีคนเข้ามาสนใจหลายคน แต่ก็ยังไม่ถูกใจใครง่ายๆ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน อาจจะต้องมีการย้ายงานหรือย้ายสถานที่ทำงาน บางคนจะเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ เช่น ปรับโต๊ะทำงานเป็นต้น คุณมักจะหงุดหงิดง่ายในงานที่ทำ ต้องใจเย็นและรู้จักปรับตัวจึงจะดีค่ะ การเงิน วันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยกับการหมุนเงิน การเงินตึงมือ ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆในวันนี้ หากคุณกำลังรอคอยเงินจากการขอสินเชื่อ วันนี้จะยังไม่ได้รับข่าวดี บางคนต้องนำเงินเก็บออกมาใช้จ่ายประทังไปก่อน แต่ก็อย่ากังวลมากนะคะ เพราะผ่านวันนี้ไปก็จะคลี่คลายขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักความผูกพันในครอบครัว เป็นส่วนที่ช่วยเยียวยาทุกอย่างในชีวิตของคุณให้ดีขึ้น คุณจะมีพลังจากความรักที่อบอุ่น ที่มีปัญหากันอยู่ ก็จะได้กลับมาคืนดี เข้าใจกัน และรักกันอย่างหวานชื่นต่อไป คนโสด มีเกณฑ์จะได้พบคนดี มีฐานะในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คนที่ทำงานสีเทา มักจะได้รับผลประโยชน์จากงานสูง การเจรจาต่อรองที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม จะทำให้คุณต้องใช้ไหวพริบและเล่ห์เหลี่ยมที่เหนือกว่า จึงจะไม่ถูกเอาเปรียบ ระวังการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่อันตราย ที่คุณไม่ถนัด จะเดือดร้อนหนักได้ค่ะ การเงิน วันนี้หากคุณเสี่ยงโชค คุณจะมีโชคจากเด็กหรือบริวารอายุน้อย แต่ให้ระวังว่าโลภมากจะลาภหายได้ งานที่เกี่ยวกับเด็กหรืองานที่ต้องใส่ใจและละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ มักจะทำเงินได้ดีกว่างานประเภทอื่น คุณเก็บเงินได้มากขึ้น มีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ แต่มักจะต้องหมดเปลืองไปกับคนในครอบครัว ความรักและครอบครัว กับความรักแล้วนั้น ถือว่าเป็นวันที่ดีของคุณ เพราะคุณจะได้พบกับรักที่คุณตามหามานาน และมีเกณฑ์ว่าจะเป็นรักที่ยั่งยืนยาวนาน จะได้รับข่าวดีเรื่องคนรักที่จากกันไปนาน ส่วนคู่รักก็มีความสุขค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน การทำงานวันนี้จะสนุกสนาน ได้พบปะเพื่อนฝูง หรือเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและร่วมมือกัน ทำงานอย่างมีความสุข บางคนจะได้ไปสัมมนา งานเลี้ยง ที่ทำให้ได้พบปะกับเพื่อนใหม่ๆ และคอนเน็กชันใหม่ๆอีกด้วย การเงิน หากใครกำลังประกาศขายที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ วันนี้มีเกณฑ์ได้เงินสมดังหวัง การต่อยอดเงินในวันนี้ถือเป็นฤกษ์ดี หากเล่นหุ้นก็จะทำกำไรได้มาก งานค้าขายที่มีตลาดขนาดใหญ่ก็จะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเช่นกัน วันนี้เงินสะพัดดีมากค่ะ ความรักและครอบครัว ระหว่างการพยายามจะเข้าถึงเนื้อถึงตัวเพื่อชิงสุกก่อนหาม คนที่เข้ามาในวันนี้มักจะไม่ค่อยซื่อสัตย์กับคุณเท่าไหร่ และมักชักชวนให้คุณทำในสิ่งผิดๆ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนเอ็นดูรักใคร่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณต้องต่อสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคุณ งานของคุณ และคุณก็สามารถทำได้ดี พนักงานลูกจ้างมีเกณฑ์ได้ย้ายตำแหน่งงานหรือสถานที่ทำงาน ถึงแม้จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แต่คุณก็ยังรู้สึกเสียดายและหวงแหนสิ่งเดิมๆอยู่ การเงิน คุณใช้เงินเก่ง ใช้ตามอำเภอใจไปสักหน่อย แถมยังไม่ค่อยคิดวางแผนเรื่องการเงิน แต่ก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือทางด้านการเงินเสมอ ทำให้เงินยังคล่องมือดี ระมัดระวังการเที่ยวเล่นที่จะทำให้เสียเงินมากด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักโดดเด่นดีมาก คุณกระตือรือร้นในการสร้างความมั่นคงและความสุขให้กับครอบครัว และต่างคนต่างช่วยเหลือเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด วันนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเดินเข้าไปทำความรู้จักและเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณหมายตาไว้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ